ข้างหน้าผมนี่คืออุปกรณ์ทำน้ำยาชีวภาพนะครับผมนะทำจากธรรมชาติเลยนะมีแต่ส่วนผสมของ
น้ำยาชีวภาพ
จับแขนแล้วก็ไปจับตูดเขาอีก
ธรรมชาติไม่มีตัวไหนที่เป็นสารเคมีที่อันตรายต่อ
เออ
แล้วก็บอกว่าน้ำยาเป็น
คนหรือว่าต่อสิ่งของหรือว่าการใช้ในการล้างทำความสะอาดเลยนะ
เออเหมือนได้อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง
อ่านะครับ
โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้าสมปองสวัสดีค่
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ะ
พี่สมปองคนนี้จะมาเป็นหัวหน้าชุดในงานที่จะสอนเราทำนะแต่เบื้องต้นเราก็รู้มาแล้วล่ะว่านี่เราจะใช้เป็นนี่
มะกรูดกับสับปะรด่
อาเป็นเปลือกสับปะรดนะแล้วเราได้มาจากไหนรู้เปล่าจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะครับผมนะที่เขาปอกเอาเปลือกไม่เอาเปลือกนะแล้วเราก็ไปเอามานะครับเอามาให้เราตัวนี้นะครับน้ำยาชีวภาพเราจะใช้เวลาหมัก
ค่ะ เป็นน้ำ
ห้าถึงเจ็ด วันใช่ไหมอ่า
ใช่ครับห้าถึงเจ็ดวันนะครับ
ถึงจะออกมาเป็นน้ำยาชีวภาพและอันนี้ก็เป็นตัวผงจุลินทรีย์ใช่ไหมครับผมนะเป็นหัวเชื้อหมักที่เอามาผสมกับตัวของสับปะรด
อ่าใช่ครับจุลินทรีย์ ถูกต้องครับ
อ่าแล้วก็เอาไปหมักร่วมกัน ห้าถึงเจ็ด วัน
อ่าใช่ครับก็สามารถได้น้ำหมักอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ่า ใช่
ไปใช้ประโยชน์ได้เลย
อ่า
อ่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของน้ำมะกรูด
น้ำมะกรูด
เออน้ำมะกรูดเนี่ย
นะครับ เอาไปต้มแล้วก็ตัวนี้จะเป็นส่วนของตัว
หัวเชื้อฟองครับ
หัวเชื้อฟองนะครับ
บีซี เอ เพิ่มไป
บี ซี เอ ทำไมว่าต้องใส่เป็นตัวหัวเชื้อฟองอันนี้ต้องพูดก่อนว่า
หลายคนหลายคนคิดว่าฟองเยอะ
ตามบ้านเนี่ยว่า หลายคน ยิ่งฟองเยอะยิ่ง
ยิ่งสะอาด
ดูสะอาดนะ
แต่จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ่ามีก็มีส่วนเกี่ยวนิดหน่อยมันไม่ได้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ความสะอาดของเราอยู่ที่ว่าเราทำความสะอาดมันเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับก็อยู่ที่เราเหมือนกันนะครับ
อ่าแต่ตัวนี้ก็คือเราแต่งเพื่อให้มันแบบเข้าถึงแล้วก็ตัวสุดท้ายของเรานะก็จะเป็นในเรื่องของเกลือนะครับผมเป็นเกลือกินทั่วไปเลยเป็นเกลือปรุงปรุงอาหาร
กินทั่วไป เกลือปรุงอาหาร
เกลือไอโอดีนเนี่ย
ทั่วไปเลยนะครับเกลือไอโอดีน
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำเลยเนาะ
น้ำเปล่าเอารีวิว
น้ำเปล่า
อ่าเติมน้ำเปล่าเข้าไปนะครับอ่าอันนี้ก็คือเราใส่น้ำลงไปห้าลิตรแล้วนะครับ
เติมน้ำเปล่าเท่าไหร่ห้าลิตรเลย
หัวเชื้อฟอง
ผมนะ อ่าแล้วก็หัวเชื้อฟอง
ด้านหลังไหม เอาหัวเชื้อฟองไป
ใส่ไปหนึ่งลิตรเลยนะอ่าใส่ลงไปเลยนะครับผม
เกลือใส่หนึ่งกิโลเลยครับหนึ่งกิโลก็
อันนี้คือน้ำเปล่า ก็ใส่เกลือหนึ่งหนึ่งพัน มิลลิลิตร
โอ้ยกระเด็นไหมล่ะ
อ้าวมันใส่ลงไปตุ้มเดี๋ยวมันก็เป็นกองเดี๋ยวจะมานั่งเถียงกันทำไมเนี่ย
กวนไปเรื่อยครับกวนไปเรื่อยเลย
วนไปเรื่อยๆค่ะ
กวนจนเป็น
หนึ่งจุดก็ใสๆ
เกลเลยครับ อ่า
อันนี้ได้
ได้แล้วครับ
แล้วค่ะ
ไม่เหนียวมากพอดีเลยครับ
อ่าแล้วเราก็ต้องใส่สองตัวนี้ใส่เข้าไปเท่าไหร่
ใส่สองตัวนะครับอย่างละลิตรครับ
อย่างละลิตร
อันนี้คือกลิ่นมะกรูด
อย่างละหนึ่งกิโล
หนึ่งพันมิลลิลิตรอ่า
น้ำส้มมะกรูด หนึ่งพันครับหนึ่งพัน
โอเค
แต่งได้ครับแล้วแต่ชอบ
น้ำมะกรูดอีกหนึ่งพัน
เอ็ม
เออมีเลข
แอลเหมือนกัน
ถ้าเราใส่
มีเลข
มิลลิลิตร
เยอะๆได้ไหม
ก็ใส่ไปเลย
อันนี้คือ
ใส่ไปเลย
ใส่ได้ครับ
ช่วยกลิ่นก็จะมีสูตรของมันอยู่
แต่มันก็จะมีสูตรของมันอยู่เพื่อที่จะถ้าได้สูตรเนี่ยมันจะเหนียวพอดีพอดีเรา
มันมีแว็บ
เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็คือบรรจุใส่ขวดเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะอ่าออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้นะครับเป็นแบบแพ็กเกจเล็กก็มีนะครับผมนะอ่าขนาด
กล่องกล่องใส่
หนึ่งลิตร
หนึ่งลิตรนะและอันนี้ขนาด
สามจุดแปด
สามจุดแปด
สามจุดแปด แล้วกรอกกันอย่างนี้เลยอ่ะกรอก
แล้วก็ไปใช้ที่ตามแผงตาม
นี่อันนี้
พื้นน่ะ
ตาม
คือพันหนึ่ง
ต้องผสม
แผงตามพื้นตามบ้าน
ร้อยเอ้ยพันหนึ่ง
ต้องผสมน้ำนะครับน้ำสะอาดใช่ครับ
ผสมน้ำให้อีก อ๋อก็ประหยัดไปอีก
ประหยัดไปอีกครับไม่ใช่ว่าจะเอาแต่เฉพาะน้ำยาไปทำความสะอาดนะครับเรามีการผสมน้ำเหมือนกับน้ำยาทั่วไปนะ
ใช่ยิ่งใช้ได้เยอะอันนี้เป็น อ่า เผื่อว่าลูกค้าที่มาเดินตลาดสนใจนะครับก็สามารถมาซื้อได้ที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์นะครับผมหรือว่าจะขึ้นไปที่ชั้นสอง Neighbor Food ก็ได้นะครับผมบาร์น้ำของฟู้ดพลาซ่าก็มีนะครับแล้วก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่ ไลน์ แอดตลาดยิ่งเจริญนะครับอ่า inbox ไป ที่ช่องทางเพจ Facebook ตลาดยิ่งเจริญก็ได้ ตอนนี้ Shopee ยังไม่มีนะครับผม
ไลน์แมนสามารถซื้อได้นะ
ซื้อได้ครับเอาไลน์แมนมาซื้อได้ครับส่งสดตอนนี้ส่งของสดอย่างเดียวนะฮะแต่อนาคตเราอยากจะส่งอย่างอื่นด้วย
สามารถส่งให้ไลน์แมนวิ่งมาซื้อ
ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ครับ
โอเคนะ
ม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลา
ลาไปก่อนนะครับ
เอ อ
คลิปนี้นะครับ
ไม่เล่นเองด้วยสกิดให้เขาเล่นด้วย